3 เทคนิคนอนหลับง่ายไม่ตื่นกลางดึกในวัย 40 บวกค่ะ สาวๆของแม่เก๋จ๋าวันนี้ค่ะ ใครบ้างที่เข้าสู่วัยเลข 4 แล้ว แล้วก็ กว่าจะหลับได้หูยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน นอนเป็นชั่วโมง พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วกว่าจะหลับ แล้วก็หลับไปแล้ว อยากให้ตื่นกลางดึกเชียว ตื่นขึ้นมาก็หลับต่อไม่ได้ ยิ่งถ้าเกิดวันไหนดื่มน้ำเยอะ ตื่นมาปัสสาวะกลางดึก ก็กลับไปหลับต่อไม่ได้แล้ว ใครเป็นแบบนี้ยกมือขึ้นค่ะ เมื่อก่อนแม่เก๋เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นอนไม่หลับ แล้วก็ดูโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนบางครั้งตีหนึ่งตีสองแล้วหลับแล้วก็ ไม่อยากตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะตื่นขึ้นมากลางดึกก็หลับไม่ลงแล้ว แม่เก๋เป็นคนนึงค่ะ ที่เจอกับปัญหาเรื่องนี้ แล้ววันนี้ค่ะ แม่เก๋ก็มีทางแก้ แล้วก็หลับง่าย หลับสบาย หลับยาวทั้งคืน ตื่นขึ้นมาสดชื่นสดใส มีพลังงานแบบวันถัดไปนี้แบบสดชื่นสดใสมาก เทคนิคที่หนึ่งเลยก็คือ เราจะต้องปรับอาหารที่ทานค่ะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแม่เก๋นะคะ ที่ทำแล้วก็เกิดขึ้นกับตัวเอง แล้วเรารู้สึกว่ามันปรับเปลี่ยน พฤติกรรมการนอนของเราไปโดยสิ้นเชิง เปลี่ยนพฤติกรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เลยแบบไปในทางที่ดีมาก ในที่นี้ค่ะ แม่เก๋ปรับเปลี่ยนอาหารก่อนเลย แม่เก๋เปลี่ยนมาทาน plant-based whole food plant-based whole food คืออะไร คือการทานพืชผักผลไม้ธัญพืชที่ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุดนะคะ ทีนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆบางคนที่มองว่าจะให้มาทาน plant-based ทานผักผลไม้อย่างเดียวเนี่ยทำไม่ได้ทำไม่ไหว เราลองปรับเปลี่ยนมาเป็นมื้อเย็นก็ได้ค่ะ มื้อเช้ามื้อกลางวันเนี่ยเราอาจจะทานอาหารปกติก็ได้ ส่วนมื้อเย็นเนี่ยเราลองปรับมาทานอาหาร plant-based ทานหรือว่าทานอาหารที่เน้นผักผลไม้ธัญพืช แล้วก็ใช้วิธีการ ไม่ใช้น้ำมันหรือว่าไม่ผ่านการทอด ลองเป็นวิธีการต้มการนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือใช้หม้ออบลมร้อนเหมือนที่แม่เก๋ใช้อยู่นะคะ การทาน plant-based เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อนๆลองดูนะคะสาวๆของแม่เก๋จ๋าลองดูว่า ลองเปลี่ยนมาทานเพิ่มปริมาณของผักผลไม้เนี่ยเข้าไปในมื้ออาหารมื้อเย็นของเรา มื้อนึงลองกับตัวเองก่อนแล้วจะรู้ถึงความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนหลับการขับถ่ายต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย แต่ว่าให้เวลาสักนิดนึงบางคนเนี่ยอย่างแม่เก๋โชคดีพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยร่างกายเรามันเปลี่ยนโหมดอัตโนมัติเลยแล้วก็แบบไม่ได้เกิดปัญหาเลย แต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนโหมดพฤติกรรมการทานเพื่อที่จะให้กลับคือทุกอย่างอะค่ะมันมีทางสายกลางมันต้องการการปรับสมดุลร่างกายก่อนนะคะ อันนี้คือเทคนิคที่1เลยก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารการปรับเปลี่ยนอาหารของเรา ลองเพิ่มผักผลไม้ธัญพืชเข้าไปในมื้ออาหาร มื้อสุดท้ายของเราก็คือมื้อเย็นของเราดู เพื่อที่จะปรับเรื่องของพฤติกรรมการนอนทำให้เราหลับง่ายหลับสนิทมากขึ้น นี่คือเทคนิคที่1ค่ะ เทคนิคที่2คือการกำหนดเวลานอนและเวลาตื่น ฟังดูแล้วแบบทำยากเหลือเกินใช่ไหมคะ ใครจะมากำหนดเวลานอนเวลาตื่นได้ มันไม่สามารถที่จะสั่งได้ว่าจะต้องนอน4ทุ่มหรือ2ทุ่ม3ทุ่มแล้วมาตื่นกี่โมงกี่โมง ในที่นี้ค่ะแม่เก๋เนี่ยได้ทำกับตัวเองแล้วค่ะ แล้วก็ได้ผลถึงได้ออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังมาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆฟังก็คือว่า เราจะ หลังจากมันเป็นผลต่อเนื่องจากเทคนิคที่1ก็คือพอแม่เก๋เปลี่ยนมาทานอาหาร plant-based ค่ะแม่เก๋ทำให้แม่เก๋เนี่ย หลับง่ายขึ้นหลับเร็วขึ้นจากเดิมที่เป็นคนที่นอนหลับยากมากล้มหัวลงบนที่นอนลงหมอนแล้วก็แบบ กว่าจะหลับได้กว่าจะปิดตาลงเราแบบเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าจะหลับตอนนี้ค่ะพอเราเริ่มสั่งงานร่างกายว่าเราจะนอน4 ทุ่มเราจะนอน4 ทุ่มแล้วก็ตื่น6 โมงเช้า เพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์กับการคือช่วงที่แม่เก๋เริ่มทำเนี่ยแม่เก๋ต้องการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานเพื่อที่จะให้มันมีผลต่อการลดความอ้วนลดสัดส่วนของแม่เก๋เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ว่าดีเราทำแบบไม่มีข้อสงสัยเพราะฉะนั้นแม่เก๋ก็จะตั้งเวลาการนอนของตัวเองว่านอน4 ทุ่มตื่น6 โมงเช้าแต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า3 ทุ่มเนี่ยเราก็ง่วงนอนละเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรามีลูกด้วยเรามีลูกเล็ก2คนเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนเร็วเนี่ยมีประโยชน์กับเด็กมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพาเขานอนเร็วอะค่ะคือการนอนคือเราจะเข้านอนพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เรากำหนดเวลานอนแล้วทำเป็นแบบนี้ทำเป็นรูทีนเป็นกิจวัตรไปก่อนสักระยะหนึ่งร่างกายเรามันจะปรับโหมดอัตโนมัติมันมีผลพวงมาตั้งแต่เทคนิคที่1คือการทานอาหารแพลนต์เบสในเทคนิคที่2คือการกำหนดเวลาหลับและเวลาตื่นแม่เก๋เองค่ะกำหนดเวลาหลับตัวเองแล้วค่ะตื่นเนี่ยเราตั้งไว้ที่6 โมงเช้าแต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า มันจะตื่นก่อนนาฬิกาปลุกเสมอเลยเพราะว่าร่างกายเรามันเหมือนกับมันชาร์จแบตมันพักเต็มที่แล้วแล้วมันก็จะแบบจะตื่นขึ้นมาก่อนที่นาฬิกาจะปลุกด้วยซ้ำอย่างเงี้ยเป็นเทคนิคที่2ที่แม่เก๋ใช้กับตัวเองเลยอันนี้รับรองเลยว่ามันเป็นผลต่อเนื่องมาจากข้อ1คือปรับเปลี่ยนการทานอาหารก่อนแล้วก็ตั้งกำหนดเวลาการนอนการตื่นของเราเทคนิคที่3เลยก็คือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่ทำให้เรานอนไม่หลับเช่นชากาแฟน้ำตาลพวกนี้ค่ะเครื่องดื่มเหล่านี้จะมีคาเฟอีนจะทำกระตุ้นให้เรารู้สึกกระปรี้กระเป๋าเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะพวกนี้จะถ้าเราดื่มในช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันเนี่ยโอเคนะคะไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าต้องห้ามแต่ถ้าก่อนนอนหรือช่วงบ่ายแก่ๆช่วงเย็นแล้วเนี่ยเราควรจะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มเหล่านี้เพื่อที่จะให้ ที่เราดื่มตอนเช้าเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการดื่มน้ำซึ่งมันก็จะค่อยๆเจือจางไปแล้วก็ขับออกทางปัสสาวะทางเหงื่อของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเย็นแล้วก็ก่อนนอนค่ะเราหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มพวกนี้ไปเลยที่จะไม่กระตุ้น พลังงานของเราแล้วก็ทำให้เรา alert แล้วแบบอยากจะตื่นตลอดเวลาเพราะมันจะฤทธิ์ของเครื่องดื่มเหล่านี้ที่เราดื่มในตอนเช้าในตอนกลางวันเนี่ยค่ะมันจะค่อยๆหายแล้วก็เริ่มเจือจางไปในช่วงบ่ายช่วงเย็นๆแล้วแหละถ้าเราไม่เติมพลังเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยแล้วก็พวกนี้ค่ะถ้าเราหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มเหล่านี้แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่จะไปกระตุ้นให้เราตื่นแล้วมันก็จะเริ่มแบบร่างกายเรามันก็จะปรับโหมดธรรมชาติเราแล้วว่ามันจะเป็นเวลาพักผ่อนของเราละ ค่ะสาวๆของแม่เก๋นี่คือเทคนิคที่แม่เก๋ใช้ในการที่ทำยังไง ในวัย 40 บวกของเราเนี่ยทำให้เราหลับง่ายไม่ตื่นกลางดึก แม่เก๋ย้ำเสมอว่าการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็หลับลึกหลับคุณภาพเนี่ยมีผลดีต่อทุกด้านของเราเลยไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพร่างกายมันดีมาจากภายในก็คือเราดีตั้งแต่สุขภาพผิวพรรณหน้าตาแล้วก็สำคัญเลยสาวๆที่อยากลดความอ้วนอยากผอมการนอนเป็นส่วนสำคัญในการที่ร่างกายเราจะได้เผาผลาญได้เต็มที่แล้วการนอนเร็วกำหนดเวลานอนเร็วแล้วคุณภาพเนี่ยไม่ทำให้เราแบบมันจะช่วยเราลดอาการอยากอาการกินจุกจิกกินไร้คุณภาพไร้คุณภาพในที่นี้หมายถึงว่าบางทีความอยากของเราค่ะจะชวนให้เราหยิบอะไรใส่ปากก็ไม่รู้เราช่วงที่เราอยากจะกินเนี่ยค่ะมันไม่ใช่ความหิว สาวๆจ๋าเวลาที่เรานอนไม่หลับแล้วรู้สึกหิวอะลองดื่มน้ำเปล่าเข้าไปก่อน จริงๆมันอาจจะเป็นแค่ความอยากเฉยๆ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ค่ะแม่เก๋เอาเทคนิคดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆให้สาวๆของแม่เก๋ฟังแล้วว่าทำยังไงนะเราถึงจะหลับสนิทหลับง่ายในวัย 40 บวก ซึ่งแม่เก๋ได้ทำกับตัวเองแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบทำแล้วดีดีแบบทั้งผิวพรรณสุขภาพแถมผอมด้วย เพื่อนๆลองดูนะคะว่าถ้า สิ่งที่แม่เก๋แชร์ออกไปแม่เพื่อนๆเห็นว่า ถูกจริตตรงใจลองอยากจะทำดูไม่เสียหายนะคะ เพราะทุกสิ่งที่บอกมาเป็นเรื่องที่ทำแล้วเนี่ยไม่เกิดโทษกับร่างกายของเราหรอกค่ะ เป็นเรื่องที่ดีกับร่างกายของเรา ลองดูนะคะ ลองทำกันดู แล้วก็นำเทคนิคที่แม่เก๋เนี่ยแชร์และแบ่งปันเนี่ยแชร์ให้กับเพื่อนๆเราได้ฟัง ให้เพื่อนๆเราได้ดูด้วยว่า คนไหนที่เขาอาจจะนอนหลับยากนอนหลับแบบไม่สนิทกลางดึก ยิ่งผู้สูงวัยหรือว่าวัย 40 บวกขึ้นไปเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายๆคน ลองใช้เทคนิคของแม่เก๋ดู เผื่อจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยหลับสนิท แล้วก็หลับคุณภาพ ตื่นเช้ามาสดชื่นสดใส ใช้ชีวิตในวันต่อไปได้อย่างมีความสุขนะคะ ยังไงถ้าแม่เก๋ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของแม่เก๋เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เก๋แล้วก็เพื่อจะได้ออกมาทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแม่เก๋จะทำคลิปออกมาแบบนี้ทุกวันแล้วก็แม่เก๋จะมีไลฟ์ที่หน้าเพจสุขภาพดีหุ่นสวย by แม่เก๋ทุกวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ช่วง 4 โมงเย็นทุกวันนะคะจะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆให้สาวๆของแม่เก๋เนี่ยได้สวยสุขภาพดีหุ่นดีไปด้วยกันนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ